สวัสดีทุกท่าน วันนี้ที่หายไปนานๆนะท่าน เป็นเพราะว่าจัดห้องเก็บของอยู่ นี่ อันนี้คือของ ทั้งหมดที่ผมไม่ได้ใช้งานนะท่าน ผมเก็บทิ้งหมดเลย นะครับ ของที่ไม่ได้ใช้งานหลอดไฟก็เสียแล้ว นะครับ เดี๋ยวเก็บทิ้งไปทั้งหมดเลยหนึ่งคันรถนะฮะ นี่ก็จะจัดห้องเก็บของใหม่วันนี้ มันก็จะโล่งแบบนี้นะ มันก็จะโล่งแบบนี้นะท่าน ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ไปมอบให้กับบ้านเขียวนะท่านนี่ อันนี้เป็นผ้าห่มนะครับ เป็นผ้าห่มที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมานะครับ เดี๋ยวจะไปมอบให้บ้านเขียวนะ2 ผืนนะท่านยังไม่ได้ไปเลย วันนี้ก็อยู่บ้านชิวๆนะ ตอนแรกว่าจะไปหา ทำนู่นทำนี่ก็เลยเดี๋ยวพักสักหน่อยนะทำเคลียร์ห้องเก็บของก่อน นี่ แล้วท่านห้องเก็บของเราก็เคลียร์ แล้วก็จะ เอาไป นะ ทิ้งนะท่าน แล้วก็ทิ้งที่บ้านหลังบ้านผมนี่แหละนะทุกท่านมันไม่มีที่ทิ้งเนาะ ทิ้งทั้งหมดเลยทุกท่าน เก็บไว้ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย อันไหนขายได้ผมก็จะแยกขายนะฮะพลาสติกตัวไหนเก็บไว้ขายได้ผมก็ขาย เพราะพลาสติกบางตัวเนี่ยเขาไม่รับซื้อนะทุกท่าน อ่ะ
อะไรเจ๊เปิดบอก
ไปเอาไปทิ้งนะทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมมาทิ้งขยะนะท่านก็จะเป็นหลังบ้านผมเองนะท่าน จุดที่ทิ้งขยะก็จะเป็นหลังบ้านผมเองนะเดิมที่ผมจะเผาขยะอยู่ตรงนั้น นะครับแต่ตอนนี้ผมทำที่เก็บฟืนแล้วผมก็เลยย้ายมา แล้วก็อีกอย่างมันเสี่ยงด้วยเนาะมันใกล้ฟืนถ้าเกิด ลมพัดลมอะไรมันก็จะไอ้นี่นะท่านผมก็เลยย้ายมา ทิ้งขยะตรงนี้นะท่าน ตอนแรกเนี่ยมันเป็นหลุมตรงนี้เนาะ ผมก็ว่ากล่าวว่าทิ้งขยะเยอะๆแล้วก็จะกลบหลุม มันเต็มแล้วท่าน ต้อง มีบ่อใหญ่ๆเนาะแถวบ้านผมเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเผาเช้าเผาเย็นกันนะเนาะ เผาขยะเพราะมันไม่มีเทศบาลนะครับมาเก็บนะ ระบบอะไรต่างๆบ้านนอกมันไม่มีหรอกนะท่าน นะครับแล้วก็FC หลายท่านก็คงอยากจะให้ผมเนี่ย ฝัง นะครับบางคนนะอันนี้ผมเห็นนะ บางคนเนี่ยชอบเอา ขยะเนี่ยไปทิ้งอยู่ป่าข้างทางนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ไม่โอเคนะท่านเพราะว่ามันทำให้ป่าข้างทางที่เราไปหาเห็ดหาอะไรเนี่ย มันไม่น่าเข้านะท่านเพราะว่า ป่าใครใครเขารักเนาะป่าแถวบ้านผมก็จะมีเจ้าของกันทุกคนนะ ผมเห็นบางคนนะเอาถุงขยะ ไปทิ้งข้างทางบางทีก็เป็นพวกแพมเพิร์สนะฮะพวกอะไรเงี้ยเอาไปทิ้งตามถนนหนทางตามข้างทางถนนใหญ่นะ มันก็ไม่โอเคนะ แอบทิ้งแบบนั้นมันก็ไม่ได้นะท่านมันสกปรกนะ ข้างทางมันดูไม่โอเคนะ เนี่ยต้องทิ้งส่วนตัวของใครของมันอย่างนี้แหละ อันนี้คือสาเหตุที่ผม หายไปประมาณ3 ชั่วโมงทุกท่านเก็บห้องเก็บของ แล้วก็เลือกของที่ตัวไหนผมไม่ใช้นะผมก็จะเลือกออกมาแล้วก็ทิ้งนะฮะ อันไหนที่ผมใช้ผมก็จะเก็บไว้ก่อน อันไหนที่ไม่ใช้ผมก็จะเลือกออกมาทิ้งหมดเลย นะครับตัวไหนขายได้ก็เก็บเอาไว้ตัวไหนขายไม่ได้ก็คือไม่เก็บนะทุกท่าน ไอ้พวก ของที่มันขายไม่ได้นะผมก็จะทิ้งทั้งหมดเลยลังนี่มีนิดหน่อยนะผมก็เลยทิ้งเลยผมจะเก็บเฉพาะลังใหญ่ๆนะท่าน ลังเล็กๆนี่น้ำหนักมันน้อยก็เลยเอาทิ้งไปซะ ก็ทำการ สุมไฟเข้าไปแล้วนะพี่น้องเอ้ย หวังว่ามันจะไหม้อะนะ เนื่องจาก ไม่รู้จะทิ้งตรงไหนพี่น้องเอ้ย โอเค จัดการเรียบร้อยขยะหลังบ้าน นี่ก็เป็นกองฟืนนะท่านนี่ อันนี้เป็นกองฟืนนะฮะ นี่ดูหลังบ้านผมสะอาดสะอ้านเลยทุกท่าน เพราะว่ารถไถผมดันอยู่ตลอด โอเค สุดตัวจะอุ้ยอันดับได้ดิได้ ฮะ เออ ฮะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ